กัปตันวันนี้เป็นไงบ้างอ่ะน้อง
ก็ ชกต่ำกว่ามาตรฐานเยอะมากเลยครับก็ มาชกแล้วก็มาอืดด้วยครับไฟต์นี้ครับ
เหรอน้ำหนักเป็นไงบ้าง
ก็น้ำหนักก็ทำ ก็น้ำหนักช่วงที่หยุดไปก็น้ำหนักก็ขึ้นไปพอสมควรแล้วก็ไฟต์นี้ก็ลดเหนื่อยพอสมควรครับก็ผลการชกออกมาก็ชกไม่ดีเท่าไหร่ครับก็ขอโทษแฟนมวยที่คอยเชียร์ติดตามเลยนะครับผมก็ครั้งหน้าผมก็จะพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นครับ
ไฟต์ก่อนกับไฟต์นี้มันต่างกันยังไง
ก็ไฟต์นี้มันรู้สึกแบบอืดมากครับชกไม่ได้อย่างที่ตั้งใจเอาไว้ครับ
เราคิดว่าเกมการชกมันเข้าร่องเข้ารอยเราช่วงยกไหนอะไรไง
ก็มันก็คิดได้ทำได้แค่ช่วงยกแรกครับ
ยกแรก
ยกสองยกสามมันก็เริ่มเหนื่อยๆอืดๆครับชกไม่ได้อย่างที่ตั้งใจเอาไว้ครับ
จังหวะที่เราได้นับเขาเนี่ยลูกนั้นศอกสั้นใช่ไหม
ก็ศอกสั้นครับ
มันศอกแรกหรือศอกสอง
ศอกแรกครับ
ศอกแรกเลย
ครับ
ตอนนั้น มั่นใจแล้วใช่ไหมว่าเรา
ก็มั่นใจคิดว่าเขาจะไม่ลุกครับก็พยายามลุ้นๆอยู่ว่าไม่ให้เขาลุกครับ
อ๋อ
เขาก็ลุกขึ้นมาได้ครับ
พอลุกขึ้นมาได้เนี่ยเราความมั่นใจเราก็ยังเต็มเปี่ยมใช่ไหม
ก็ยังอยู่ครับแต่ก็รู้สึกเสียใจอยู่นิดๆครับว่า มันเราน็อกเขาไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
อ๋อคือตั้งใจเลยคือตั้งใจน็อกเลยใช่ไหม
ก็ตั้งใจน็อกเอาไว้เลยครับ
โอ้ไฟต์นี้ตั้งใจน็อกเลย เพื่อตัดปัญหาเรื่องคะแนนนะเนาะ
ครับ
ก็ชนะแล้วนี่เป้าหมายอนาคตอะไรยังไงบ้างครับ RWS เนี่ย
ก็เป้าหมายก็อยากจะ แข่งในรอบ RWS รุ่น 140 ปอนด์ครับคือเป้าหมายที่วางไว้ในปีนี้ครับ
ครับตอนนี้ได้เข้าไป
เข้ามาในสังกัดของ RWS แล้วครับตอนนี้ครับ
ตอนนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมเป้าหมายอยู่ที่แชมป์รุ่น
ครับ แชมป์ 140 ครับ World Series ครับ
140 ปอนด์เอาถึงตอนนี้อยากจะ บอกกับแฟนมวยยังไงบ้างเราทำได้แล้ว
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยเชียร์คอยติดตามคอย support มาตลอดครับก็ไฟต์นี้ก็ขอโทษด้วยครับที่ชกผลการชกออกมาไม่ดีครับก็ไฟต์หน้าก็จะเก็บไปพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงตัวเองครับอย่างน้อยๆไฟต์นี้ก็ได้รู้ว่าจุดอ่อนของตัวเองมันอยู่ตรงไหนแล้วครับ
ครับผม
ไฟต์หน้าก็จะทำให้มันดีที่สุด
นะครับ RWS กับมวยไทย5ยกนี่เรามวยไทย5ยกเราต้องพักก่อนไหมหรือว่ายังไง
ก็ถ้ามีก็ชกได้ทุกรายการครับไม่ได้เลือกรายการ
หรือว่า ในใจมีไหมว่าอยากจะเจอใครในใจเรา
ก็ในใจก็ไม่มีครับว่าจะชกใครก็ขอแค่ได้จัดได้ต่อยตลอดครับ
ไม่มีเลย พิกัดเท่าไหร่ที่เราคิดว่าชกดีที่สุด
พิกัด 140 141ชกดีที่สุดครับ
อ๋อพิกัด140 141ปอนด์นะ
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุปีนี้ก็เข้า30แล้วครับ
30ยังไม่เยอะนะ
ครับ
โอกาสชกมวยได้อีกนานนะเอาโอเคครับผมยินดีด้วย
ครับ ครับขอบคุณครับ
ยินดีนะครับผม
ครับ